Cutty Sark ก็ อายุก็ประมาณ สองร้อย กว่าปีค่ะนี้ เมื่อก่อนอังกฤษใช้เรือนี้ ขนส่งชา จาก ไชน่าหรืออินเดียนะคะ มาที่นี่ เรือนี้จะไม่มี engine นะคะ เขาใช้ลม ใช้ลมค่ะ เห็นไหมคะ กังหันมัน นี้ค่ะ ใช้ ลมควบคุมการเดินเรือ
Don't hold it back anymore. Let it go, let it go. Turn away and slam the door. I don't care what they're gonna say. Let the storm. Come on and call me.
ตรงนี้ก็จะเป็น มหาวิทยาลัยกรีนิช ตอนนี้เราก็มาเดินรอบๆเอ่อ Greenwich University นะคะ กว้างมาก นะคะ มหามหาวิทยาลัยอันนี้อยู่ทางทิศใต้ของ london ค่ะ ตรงนี้หน้าร้อนจะมีเวทีคอนเสิร์ตมาตั้งค่ะ แล้วก็เล่น เล่น Unlock จักรยานแล้วเราก็จะขี่กลับบ้านค่ะ จากบ้านมานี่ก็สามไมล์ ก็ไปกลับก็หกไมล์ค่ะ ไปค่ะ ครัวไก่จ๋าก็ขอจบคลิป เอ่อดูวิวขี่จักรยานแค่นี้นะคะ เอาไว้คลิปหน้าเราจะไปที่ไหน ลองมารับชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ